คุณนิ่งแล้วก็ไม่สนใจพลังงานที่จะเข้ามาแทรกแซงให้คุณนะคะกลายเป็นพลังงานลบ คนที่พยายามที่จะดึงพลังงานดีๆของคุณนะคะให้มันตกลงมา เช่นนะคะ random นี้ค่ะไพ่ที่ดึงดูดคุณเข้ามา เป็นไพ่หมายเลขหกไพ่แห่งชัยชนะแล้วก็สี่เหรียญความสำเร็จของคุณมันคือสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณลงมือสิ่งที่คุณตั้งใจ แต่คนที่ไม่เข้าใจจริงๆ ก็คอยแต่จะจับผิดคอยแต่จะว่าให้กับคุณนะคะ ถ้าเกิดมีพลังงานเหล่านั้นมา คุณจะยกดาบเลยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าโอเค นั่นคือความเจ็บปวดของหัวใจเขา นั่นคือปมด้อยที่พวกเขาทำไม่ได้ เขาก็เลยมาตัดสินคุณนะคะ คุณไม่หวั่นใจ คุณรู้ตัวเองดีนะคะ ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณจะไม่ไปตัดสินใคร คุณจะไม่เอาตัวเองนะคะ ไปลงสนามของคนอื่น คุณจะสนใจสิ่งที่เป็นตัวคุณ แต่หลายๆคนนะคะ ที่ถูกดึงดูดเข้ามา มันก็มีบ้าง มีบางอารมณ์ที่คุณรู้สึกว่า คนคนนี้ทำไม่ถูก เราต้องไปคอมเมนต์เขา ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ มันก็ไม่ใช่หน้าที่เราจะไปคอมเมนต์ว่าให้ใครทำถูกไม่ถูก เดี๋ยวระบบของเขาก็จะจัดการเองค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปแย้งหรือไปทำสิ่งที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับหน้าที่ของเรา มันก็จะแปลว่าพลังงานของเรานั่นแหละค่ะตกเอง ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาส่วนใหญ่จะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ คุณจะสนใจแค่เรื่องของตัวคุณ คุณจะมองแค่ว่าคุณทำดีหรือยังชีวิตคุณดีขึ้นหรือยัง หรือว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยนอกจากไปคอมเมนต์ไปว่าไปพูดถึงคนอื่น อืม พลังงานแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะไม่มีในตัวของคนที่ถูกดึงดูดเข้ามา ถ้ามีก็จะเป็นจำนวนน้อยมากๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่คุณจะนิ่ง ไม่สนใจเรื่องของคนอื่น รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณด้วยนะคะ คนอื่นมายุ่งเรื่องของคุณ คุณก็จะไม่สนค่ะ ปล่อยให้ความเจ็บปวดที่อยู่ในหัวใจเขาทำร้ายตัวเขาเอง เพราะถ้าคนเรานะคะ โอเคกับชีวิตของตัวเอง จะไม่เอาเวลาน่ะไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น นี่คือพลังงานแบบหกไม้ความสำเร็จแล้วก็สี่เหรียญนะคะ ตนตื่นรู้ในพื้นที่ของตน ถ้าทำไม่ได้ก็จะหันกลับมาฝึกฝนตัวเอง จะไม่เอาคนอื่นนะคะมามาพูดให้ต่ำลงเพื่อที่จะดึงความรู้สึกตัวเองนะให้สูงขึ้น จะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ คุณรู้ดีว่าการทำแบบนั้นน่ะ มันคือการยอมจำนนต่อพลังงานที่ต่ำ มันเป็นการประกาศออกไปว่าฉันแพ้ฉันต้องไปว่าให้คนอื่นนะคะ เราไปดูข้างในกันค่ะว่า พลังงานของคุณนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน จะสู้กับพลังงานลบที่ไม่สามารถที่จะสู้คุณได้ ก็เลยมาในเวอร์ชั่นที่ ยกตัวเองนะคะ เป็นผู้ที่ดีมาก เป็นผู้ที่รู้ที่เห็น ผู้ที่เข้าใจ แต่กลับไม่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองโผล่เข้ามาในพื้นที่คนอื่น มันจะมีนะคะ พลังงานแบบนี้จะแทรกแซงเข้ามา ได้หลายคนที่ถูกดึงดูดเข้ามา เชื่อว่าคุณจะเจอพลังงานแบบนี้บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่กำลังพัฒนา มันจะมีโผล่เข้ามา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า พลังงานของคุณในตอนนี้ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ย ไปดูสำรับนี้กันก่อนนะคะสำรับนี้ ไพ่หมายเลขหกนะคะ อะไรที่ทำให้ผู้อื่นนะคะ มาสนใจในตัวคุณ มาคอยชื่นชม มารับพลังงานดีๆจากคุณ แต่ก็จะมีบางคนนะคะ ที่เข้ามาป่วน เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เชื่อว่าคุณจะต้องไม่สนใจค่ะ เพราะว่าไพ่ใบแรกที่กระเด็นออกมาเองนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญ เป็นไพ่สี่เหรียญคือผู้ที่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มั่นใจกับมั่นหน้านี่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ มั่นใจก็คือถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดต่อกฎชุมชนนะคะ มันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นว่าคนอื่นจะคิดยังไง พลังงานของคุณดีมากนะคะ สี่เหรียญ เป็นไพ่ที่นำคุณเข้ามาแล้วก็เป็นไพ่ที่สุ่มได้ ใบแรก พลังงานของคุณโอเคมาก ปังมากนะคะ ไม่ยอมรับพลังงานที่ไม่ดี เห็นกรอบนี้ไหมคะคุณจะเชื่อสิ่งที่คุณทำ คุณจะโอเคกับผลงานของคุณ ไม่ว่าผู้ใดจะมาตัดสินหรือว่ามากล่าวหาใด คุณไม่สน เพราะว่าภาพของเราเห็นไหมคะ พระอาทิตย์แสงสว่างมันเป็นธรรมดาที่คนที่มืดมน จะไม่โอเคกับผู้ที่มีแสง คนที่เขาดีจริงๆ เขาจะรู้สึกยินดี รู้สึกโอเค รู้สึกเห็นด้วยนะคะ เพราะคุณมาทางที่ถูกค่ะ คุณไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ว่าให้ใคร คุณเป็นแสงสว่างนะคะใบที่สองค่ะ โอ้โห ความรักค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชื่นชอบสิ่งที่ดี คนที่ไม่ชอบสิ่งที่ดีคือคนที่จิตใจที่มืดมน คนที่คอยจับผิดคือคนที่ไม่โอเคกับชีวิตของตัวเอง แต่มาลงกับคนอื่นค่ะ ส่วนคุณนะคะ ส่วนน้อยมาก สิ่งที่คุณทำไปเนี่ย คนอื่นจะไม่ชอบ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบนะคะ พลังงานเล็กน้อยก็เลยไม่มีผลต่อคุณค่ะ แสงสว่างของคุณเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตัวคุณเท่านั้นนะคะ มันยังไปเกิดกับจิตใจของคนที่สามารถที่จะสว่างได้ ความรัก รักในตัวเอง คนที่รักในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่ฟังภาษาที่ดีออกรู้เรื่องนะคะ เขาจะได้รับความรัก ได้รับแสงสว่าง รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ มันเป็นพลังบวก มันเป็นพลังบุญนะคะ แต่สำหรับผู้ที่จิตใจมืดมน เขาจะรู้สึกร้อนรน รู้สึกว่า อุ๊ย สิ่งที่คุณทำมันไม่ถูก มันไม่ดีเพราะใจเขาไม่ต้องการแสงสว่าง ใจเขาต้องการแต่ความมืด เขาก็จะกล่าวหาว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ดี มันหลอกลวง มันสารพัดคำที่เขาจะมามองคุณนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นั่นคือนรกในใจเขา เขาไม่โอเคกับแสงสว่าง ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนรกของเขาต่อไปนะคะ ใบต่อไปค่ะ คุณได้อะไรเอ่ย โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ เราต้องกลับด้านไว้ จริงๆแล้วมันเป็นไพ่เดวิลนะคะ แต่ว่ามันมีภาพที่ไม่สุภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะคว่ำไพ่ใบนี้ไว้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นพลังงานที่ตรงข้ามกับไพ่ The Love เป็นไพ่ Devil ค่ะ ความลวง สิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริง สิ่งที่คุณเป็นนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เหมือนพลังงานที่ดึงดูดคุณเข้ามานะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เจิดจรัสเรืองแสง เป็นแสงที่ใครๆก็อยากเข้าหา หมายถึงคนที่ดีคนที่เป็นพลังบวกนะคะ แต่ว่ามันจะไปต้านทานไปเสียดทานหัวใจของคนที่มีแรงริษยาสูง มีแรงอิจฉาสูง คนที่ขาดความรัก คนที่ไม่เข้าใจความรักความหวังดีที่แท้จริง เขาจะเจ็บปวด เขาจะมองว่าสิ่งที่คุณทำนั้น มันไม่ได้มีผลดีต่อตัวเขาเลย ความเศร้าเกาะกุมหัวใจเขาค่ะ เห็นไหมคะไพ่ใบนี้ค่ะ ความโง่เขลาเบาปัญญาทำให้เขาต้องรู้สึกเจ็บปวดค่ะสองพลังงานนะคะที่ถูกดึงดูดเข้าหาคุณ พลังงานแสงที่เป็นพลังงานบวก ที่เข้าใจสิ่งที่คุณเป็น เข้าใจความเป็นจริง เข้าใจการรักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ จะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะ พลังงานนี้ค่ะ เด่นในชีวิตคุณ แต่มันก็จะมีอีกพลังงานหนึ่งนะคะ ที่แทรกแซงเข้ามา ก็คือไพ่เดวิลนี่แหละค่ะ คือไพ่มารผู้ที่จะมากระตุ้นพลังงานความดีของคุณนะคะ มันไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเติบโตมากพอที่จะต้านความไม่ดีความรู้สึกไม่ดี เผลอๆคุณจะทำให้เขาเปลี่ยนใจนะคะ เขาจะเห็นตัวตนเขา เขาจะเห็นความก้าวหน้าของคุณ และเขาจะเห็นความมืดที่อยู่ในหัวใจเขา เห็นชีวิตของเขาที่ยากจนลงทุกวัน มันต่างจากคุณมากเลย คุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความดีมันเริ่มที่จิตใจก่อน ถ้าจิตใจเขายังมืดมน ชีวิตเขาก็จะจมอยู่ในกองความทุกข์เช่นกันค่ะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่หนึ่งไม้ เห็นไหมคะ เขาเห็นตัวเองลำบาก เขาเห็นตัวเองจมอยู่ในความทุกข์ กองทุกข์นั้นแหละค่ะ จะทำให้เขาตื่นรู้ จะทำให้เขาเข้าใจว่า จริงๆแล้วพลังงานบวกที่คุณแชร์ออกไป ที่คุณส่งออกไปเนี่ย มันมีผลดีจริงๆ เขาน่ะจิตใจมืดบอดมานาน เขาถึงไม่เห็นความดีนั้น พอชีวิตเขาไปถึงจุดลำบากจริงๆ เขาจะรู้ว่าการเงินการงานความรู้มันสำคัญ ความรู้ที่คุณบอกออกไปมันคือความจริง เขาปฏิเสธการเงินในอดีตนะคะ เขามองว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอวันหนึ่งเขาป่วย วันหนึ่งเขาเจ็บเขาจนขึ้นมา เขาจะรู้ว่าความลำบากมันน่ากลัว ความจนมันน่ากลัวจริงๆ มันเป็นปีศาจร้ายนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขา เขาจะแตกฉานในวันที่เขาไม่เหลือใคร ไม่มีทางเลือกไม่มีสิ่งใดจะช่วยเขาได้นะคะ เราบรรลุธรรมเราใฝ่ธรรมเราศึกษาธรรมได้ แต่ธรรมชาติของโลกเรายังต้องพึ่งทรัพย์สินที่จะมาหล่อเลี้ยงสุขภาพกายสุขภาพใจ มาทำให้คนที่เรารักมีความสุขมันยังสำคัญอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่เป็นไรป่วยก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอไปแบบฟรีก็ได้ ต่อให้เราจะไปแบบฟรีนะคะ การเดินทางเราก็ต้องใช้เงินอยู่ดี เราต้องกินข้าว ไม่มีใครมาแจกข้าวฟรีเราในทุกวันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะตื่นรู้ขึ้น เพราะพลังงานของคุณค่ะ เขาจะเลิกบูชาความจน เขาจะหันมาสนใจแสงสว่าง เขาจะเลือกเส้นทางที่ก้าวหน้า เขาจะลืมไปว่าอดีตนั้นนะคะ เขาเคยปฏิเสธพลังงานของคุณ เคยปฏิเสธความก้าวหน้า เขาจะหันกลับมาจริงๆ คุณปลุกจิตวิญญาณเขาได้จริงนะคะ ไพ่หนึ่งไม้ค่ะ เป็นใบสุดท้าย โอ้โห พลังงานนี้นะคะ จะปลุกเขาได้แบบน่าเชื่อแล้วก็น่าทึ่งมากๆนะคะ ใบต่อไปค่ะสิบไม้นะคะ แต่กว่าที่เขาเหล่านั้นจะตื่นขึ้นนะคะ วิบากกรรมใหญ่ก็มาถึงตัวเขาก็มาจับจองดวงวิญญาณของเขาแล้วค่ะ เขาทนทุกข์ทรมานไม่ไหว สุดท้ายเขาจะเลือกเส้นทางสว่าง เขาจะอยู่กับความทุกข์ทรมานนั้นได้นานแค่ไหน เขาจะมองเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วสรรเสริญว่าตัวเองโชคดีที่เกิดมาอับจนหนทาง เขาจะทำแบบนั้นได้อีกนานแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เขาทนต่อไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ายิ่งอยู่เส้นทางของเขาก็ยิ่งมืดมิดนะคะ พอเขาไปถึงจุดที่ยากหนักหนาจริงๆนะคะ เขาจะยอมจำนนนะคะ ไพ่หมายเลขเก้าออกมา Hermit คนคนนี้ยังมีโอกาสที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณ ต้องใช้ความลำบากความอับจนในหัวใจเขาเนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยนพลังงานเขานะคะ ใบที่สามค่ะ โอ้โห จริงๆคุณเห็นไหมคะ แตกสลายแตกกระจายเป็นสิ่งเสียงค่ะ ความจนจะนำเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียการพังทลาย เงินงาน ความรัก ญาติพี่น้องจะแตกกระจายไปหมด เขาจะตื่นขึ้น จิตวิญญาณอันสีขาวกว่าจะปลดปล่อยตัวเองได้ ก็เกือบสูญเสียไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่คือผู้ที่ปฏิเสธพลังงานแห่งความดี ปฏิเสธพลังงานแสง ปฏิเสธพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ผู้ที่เกลียดการมีเงินเยอะ ผู้ที่ไม่ชอบคนที่มีเงินมากกว่า ผู้ที่เขาเจริญกว่ากลับไปอิจฉาเขานี่คือคนที่จะได้เจอบททดสอบหรือบทลงทัณฑ์นะคะ พอเขาเปลี่ยนไปเป็นนกสีขาว เป็นจิตวิญญาณสีขาว แล้วเขาจะเป็นอย่างไรต่อล่ะ ด้วยจิตที่เมตตานะคะ เราจะไปเปิดให้เขาต่อค่ะ สองถ้วยนะคะ โอ้โห เป็นการที่แบบยอมจำนนอย่างแท้จริงนะคะ จะไม่เอาแต่ตัวเอง จะไม่เชื่อความคิดของตัวเองแล้วเขามองว่าถ้าความคิดของเขามันดีจริง เขาคงไม่สูญเสียอะไรไปมากมายขนาดนี้ เพื่อนคนรัก คนที่เขาศรัทธาหายไปจากตัวเขาหมดเลยค่ะ พอเขาได้หันหลังให้กับพระอาทิตย์ที่อยู่ข้างหลัง ถึงเวลาที่เขาต้องมองหน้า ต้องหันหน้าไปทางแสงสว่างไปต่อกันนะคะ เขาจะหันไปไหมคะ อุ๊ย หมายเลขห้านะคะ พลังงานแบบห้าถ้วยกับห้าไม้ ห้าห้าห้านะคะ ห้าห้าห้า เป็นพลังงานของคนที่ดื้อมาก อีโก้สูงจัด ต่อให้ตายในหน้าที่ก็จะไม่ยอมจำนนง่ายๆ เขาต้องเปลี่ยนร่างเปลี่ยนวิญญาณไปเลยเหรอ เขาต้องเกิดใหม่กี่ครั้งเขาถึงจะยอมรับพลังงานดีๆ เขาถามตัวเขานะคะ จริงๆแล้วคนนี้เป็นคนที่น่าสงสาร เขาเนี่ยอยากจะรับพลังงานที่ดีเหมือนกัน เขาอยากจะได้รับความรักเหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาเคยเจอมาในอดีตนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีผู้ใดรักเขาอย่างแท้จริง ไม่มีความจริงใจไหนจะเข้ามาในชีวิตเขา แค่ความคิดแค่ทัศนคติของเขา มันก็ผลักเขาลงไปสู่นรกแล้วนะคะ ตอนนี้เลขห้าเกิดขึ้นกับเขาค่ะ จิตวิญญาณสิ่งที่อยู่ในตัวเขาครูบาอาจารย์หรือคุณงามความดีในอดีตที่เขาเคยทำไว้ค่ะจะเป็นตัวช่วยถึงเขาจะร้ายถึงเขาจะดื้อแบบนี้แต่จริงๆแล้วในตัวของเขาในความเป็นเขานะคะก็ยังมีความดีหลงเหลืออยู่เขาจะถูกฟักออกมาใหม่เขาจะต้องได้เปลี่ยนพลังงานใหม่นะคะเพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นหนึ่งไม้จากพลังงานของคุณนี่แหละค่ะจากตัวตนจากความเป็นคุณคุณเป็นผู้ที่เปลี่ยนโชคชะตาหรือว่าชีวิตของคนอื่นได้นะคะสลับพลังงานกลับนะคะถ้าคุณไม่ใช่ผู้ที่ปล่อยพลังงานบวกไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนเขาได้ก็เป็นเขานี่แหละค่ะที่จะเข้ามาเปลี่ยนความคิดคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคคุณนี่แหละปังสุดถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีอะไรเหลือเลยในชีวิตแต่คุณก็โอเคถ้าเกิดว่าคุณมีพลังงานแบบนี้นะคะคุณจะเจอคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเข้ามาเปลี่ยนทัศนคติเข้ามาเปลี่ยนอุดมคติต่างๆในชีวิตคุณใหม่นะคะอันนี้คือเราอ่านจากหน้าไพ่นะคะ อันนี้เราอ่านจากหน้าไพ่นะคะถ้าคุณเป็นพลังงานแสงอยู่แล้วคุณจะไปเปลี่ยนคนอื่นแต่ถ้าคุณเป็นพลังงานที่ที่น้อยใจรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ถูกรักตัวเองเนี่ยอยู่ในมุมอับจนหนทางมากคุณจะไปเจอครูรู้ผู้ที่มีแสงสว่างผู้ที่จะมาเปลี่ยนจิตวิญญาณของคุณนะคะเหมือนนกน้อยตัวนี้ค่ะถูกเปิดจักรวาลให้ออกจากหลุมดำที่เป็นอัตตาที่เป็นอีโก้ที่ฝังเขาอยู่ลึกมากนะคะมันฝังเขาเอาไว้ลึกมากจิตใต้สำนึกเนี่ย โอกาสที่จะขุดขึ้นมาเนี่ยยากมากรู้แค่การตัดสินผู้อื่นรู้แค่จะไปคอมเมนต์ว่าให้คนอื่นยังไงแต่ว่าตัวตนของตัวเองนั้นไม่ได้อยู่ในจุดที่จะบอกอะไรใครได้เลยนะคะเราต้องไปให้ถึงฝั่งเราต้องไปถึงความสำเร็จก่อนเราถึงจะบอกกล่าวคนอื่นได้ไม่งั้นคำพูดของเรามันจะเป็นแค่สายลมมันจะเป็นแค่ลมพิษที่คนอื่นเขาไม่ได้อยากจะฟัง ไปต่อนะคะเก้าดาบหมายเลขเก้าออกมาอีกแล้วค่ะหลายๆคนนะคะยังมีความรู้สึกที่ว่าฉันน่ะอยากช่วยเขาแต่ฉันก็อาจจะจนปัญญาแล้วเพราะว่าเขาไม่รับรู้เขาไม่รับฟังอะไรเลยเขาเป็นตัวเขาเกินไปสลับพลังงานกลับนะคะแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดื้อล่ะคุณก็จะเป็นผู้ที่ถูกช่วยเหลือจากใครบางคนที่คุณเองนะบังเอิญไปเจอเธอไปเจอเขาก็ได้เขาหรือเธอจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญแต่พลังงานของเขาจะมีความสำคัญต่อคุณมากเก้าห้าห้าเก้าเห็นไหมคะจิตวิญญาณที่เข้มแข็งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเขาไม่ได้โกรธเลยในสิ่งที่คุณทำให้เขานะคะเผลอๆคุณจะมาสำนึกผิดเองเพราะสิ่งที่คุณทำไปนั้นมันบอกถึงความขาดหลายๆอย่างในตัวคุณนะคะอันนี้หมายถึงถ้าเกิดเป็นพลังงานของคนที่พลั้งเผลอไปทำให้คนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณนะคะคุณไปทำให้เขาเนี่ยคุณจะรู้สึกผิด สลับพลังงานกลับมานะคะแต่ถ้าตัวคุณเป็นพลังงานที่อยู่เฉยๆแล้วคนอื่นน่ะเข้ามาในพลังงานของคุณเข้ามาก่อกวนเข้ามาตักเตือนเข้ามาทำในสิ่งที่ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเขาเลย มันเป็นแค่พลังงานอิจฉาที่เข้ามาเท่านั้นนะคะ เป็นพลังงานที่ร้อนรน เป็นพลังงานของผู้ที่อยู่ในเงามืด ถ้าเกิดคุณเป็นพลังงานสว่างนะคะ คุณนี่แหละค่ะ จะทำให้จิตวิญญาณมืดที่เข้าหาคุณน่ะ สว่างขึ้นนะคะ ไปต่อกันค่ะ โอ้โห สองดาบนะคะ ห้าเก้าสอง พลังงานแข็งมากๆนะคะ คนนี้จะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ เราสลับพลังงานกันเอานะคะ ห้าเก้าสอง แต่ว่ามันเป็นกลับด้าน แทนที่จะเป็นพลังงานที่ดีแต่เขาอยู่ผิดด้านไปนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาปรับได้หรือว่าพลังงานของคุณช่วยเขาได้เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลย จะเป็นคนที่หัวใจเข้าถึงธรรมะ ธรรมะหมายถึงธรรมชาติของความจริง เขาจะไม่ไปตัดสินผู้ใดอีก แล้วเราเชื่อว่าคุณจะเปลี่ยนพลังงานเขาได้ ถ้าเกิดว่าคุณคือผู้นำแสงหรือเป็นผู้ที่จักรวาลเลือก คนนี้อาจจะเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณนะข้ามไปอีกขั้นก็ได้นะคะ เก็บเวลไปอีกขั้นนั่นเองค่ะ ใบต่อไปนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ พลังงานแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ คุณเจอตัวตึง คุณเจอมารตัวหลัก คุณเจอผู้ที่ จะมาทำให้คุณอัพเวลจริงๆนะคะ พลังงานของคุณจะกระโดดไป คุณจะใช้พลังงานของเขาเนี่ยในการทำงานได้ หมายความว่าอะไรเอ่ย ถ้าสมมติว่าคุณทำงานเกี่ยวกับแนวคิดแรงบันดาลใจ หรือการวิจัยอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคนนะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยู่ในห้องแลบ คุณเป็นคนธรรมดานี่แหละ แค่คุณสนใจเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับทัศนคติหรือว่าวิสัยทัศน์ของคุณ คนคนนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามนุษย์เนี่ยน่าสงสารแค่ไหน คนคนนี้จะเป็นแบบอย่างที่น่าสงสารที่สุดนะคะ เห็นไหมเขากอดดอกไม้สีขาวไว้ เขาต้องการความรัก เขาแค่ขาดความรัก เขาไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยขนาดนั้น แค่หัวใจเขาถูกกักขัง หัวใจเขามันไร้ทางออกมันมืดมนนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ดขึ้นมา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ คุณปลดล็อกเขาได้อย่างแน่นอน อันนี้ถ้าคุณอยู่ในพลังงานแสงนะคะ คุณเจอคนนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เคยคิดว่าจะอ่านยาก เคยคิดว่าจะเป็นปฏิปักษ์ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นข้อสอบปลายภาค ข้อสอบขั้นสุดท้าย สอบแบบจะเรียนจบชั้น จะเปลี่ยนและจะเข้ามหาลัยแล้ว อืม ใบต่อไปค่ะ หลังจากหมายเลขที่สิบเอ็ด ก็จะเป็นเจ็ดค่ะ ชาริออตนะคะ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีจริงๆ คุณจะชนะใจเขาได้ คุณจะเปลี่ยนมุมมองความคิดเขาได้ ไพ่ออกมาดีมากนะคะ แล้วชาริออตออกมาเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของเลขเจ็ด เป็นผู้ที่ไม่ใช่แค่จะยอมจำนนนะคะ แต่เขาจะเปลี่ยนผ่านจากความร้ายกลายเป็นดีได้จริง สีดำกับสีขาวคุณเห็นไหมคะ จากที่เขาตั้งใจจะเป็นคนที่ตรวจสอบจักรวาล จะไปทำตัวประหลาดไปในทุกที่ แต่พลังงานความดีที่เขาสะสมไว้ค่ะ มันถึงเวลาที่เขาจะเป็นคนดีสักที มันแตกกระจายออกมาเขาเลือกเส้นทางที่ดี เขารู้สึกถึงปาฏิหาริย์เขารู้สึกถึงพลังของคุณที่ไปแทรกแซงในจิตใจเขาเขาอยากรู้จักเขาอยากเข้าใกล้คุณเกิดความรู้สึกตกหลุมรักเชื่อในสิ่งที่คุณพูดแม้ว่าในอดีตเขาจะไม่เอาไม่รับไม่ทราบไม่อะไรทั้งนั้นนะคะเป็นไพ่สองดาบเห็นไหมคะแต่ว่าสองดาบของเราค่ะมันกลับด้านนะคะความมืดแล้วก็มืดอีกด้าน เป็นความมืดที่เขามั่นใจว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังหาทางออกไม่ได้แล้วผู้ใดจะเอาความมืดออกจากหัวใจเขาได้อดีตเขาเคยเป็นเช่นนั้นนะคะแต่ไม่นานเกินรอรวมไปถึงใครหลายๆคนที่เปลี่ยนเขาได้คือพลังงานปัจจุบันนะคะคือไพ่หมายเลขเจ็ดค่ะเปลี่ยนที่ความคิดเปลี่ยนที่มุมมองคุณทำได้คุณมีพลังงานแบบประกาศสิทธิ์เป็นผู้ที่จะพลิกความคิดของคนอื่นนั่นเองค่ะขออีกสองใบให้คุณนะคะเห็นไหมคะจากเก้าดาบเป็นเก้าเหรียญนะคะแล้วก็มีพลังแบบเสือดำนกขาว คุณเป็นพลังงานที่อ่อนโยนก็จริงแต่ความดุร้ายในพลังงานของคุณนั้นนะคะก็กำจัดสิ่งที่เป็นมารสิ่งที่เป็นภัยที่จะเข้าหาคุณได้เช่นเดียวกันเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรเยอะดูเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองอันนี้คือมุมมองเขาที่แรกนะคะเขายังไม่รู้ว่าคุณนั้น เป็นของจริงเป็นตัวจริงขนาดไหนเขาต้องเข้ามาสัมผัสค่ะคุณไม่ต้องออกโรงเองเลยนะคะเด็กถือถ้วยค่ะคุณจะถูก support จากจักรวาลพลังงานโลกจะช่วยคุณพลังงานโลกจะช่วยให้เขาเจอสถานการณ์ที่เขาจะต้องเปลี่ยนความคิดจากสองดาบนะคะเป็นสองไม้เห็นไหมคะเป้าหมายเดียวกันค่ะจากเขาต้องการอยากจะสวนกระแสสวนทางอยากจะมาดับแสงของคุณเขากลับไปในทิศทางเดียวกับคุณคุณเปลี่ยนใจเขาได้คุณเปลี่ยนทางคนได้จริงๆนะคะ random นี้พลังงานของคุณก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยค่ะถึงแม้ว่าจะเจอบททดสอบเจอคนที่ตั้งใจจะมาต่อต้านคุณราชาถือไม้เห็นไหมคะสุดท้ายแล้วเขาก็เข้าใจว่าตัวเขานั่นแหละที่กำลังต่อต้านตัวเองตัวเขานั่นแหละที่เข้าใจตัวเองผิดมาตลอดคุณเปลี่ยนเขาได้คุณทำให้เขาเป็นราชาถือไม้แล้วก็จะเป็นชาริออตหมายเลขเจ็ดความจริงจะเกิดขึ้นกับตัวเขาชีวิตเขาจะต้องได้เจอจุดเปลี่ยนจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูสำรับนี้กันค่ะเราดูพลังงานของเขาและสิ่งที่คุณเปลี่ยนเขาแล้วเดี๋ยวเรามาดูคุณกันนะคะว่าหลังจากที่คุณทำภารกิจนี้ได้หลังจากที่คุณเปลี่ยนพลังงานคนคนนี้ได้นะคะเปลี่ยนแบบคุณไม่ต้องไปลงมืออะไรเลยสิ่งที่เป็นคุณพลังงานที่อยู่ในตัวคุณผลงานของคุณก็ได้นะคะมันไปเปลี่ยนใจเขาเองอืมเราไปดูคุณกันนะคะว่าคุณจะได้รางวัลอะไรจากจักรวาลในการทำงานครั้งนี้คะเดี๋ยวเราไปดูให้คุณกันนะคะคุณจะได้อะไรเอ่ยใบแรกโอ้โหความสงบสุขค่ะพื้นที่ของคุณเนี่ยต้องการความสงบสุขพลังที่เข้าหาคุณต้องเป็นพลังงานที่สงบสุขเช่นกันต่อให้เขาจะเป็นดวงไฟดวงใหญ่มากพุ่งเข้าหาคุณสุดท้ายเขาจะกลายเป็นน้ำแข็งเขาทำอะไรให้คุณไม่ได้เลยนะคะโอ้โห สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะคะ การตื่นรู้การรับรู้ความจริง ความจริงคือสิ่งไม่ตายค่ะ กิเลสและไฟแห่งความโกรธโทสะที่อยู่ในใจเขา มันได้มอดไหม้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ไม่ดีในหัวใจเขาถูกกักขังไปแล้วค่ะ ถูกจับขังเอาไว้ เพราะเขาเลือกเส้นทางที่จะทำให้หัวใจเขาเป็นสุข จะไม่เลือกอิจฉา จะไม่เลือกทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่รู้ว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไร เขาจะเกิดความรู้สึกแบบนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือพลังงานที่อยู่ในตัวคุณ คุณจะไม่ได้แค่ความสำเร็จ จะไม่ได้แค่ความสนุก จะไม่ได้แค่ความสงบสุข ไม่ใช่แค่การตื่นรู้ แต่คุณยังทำให้สิ่งชั่วร้ายน่ะหลุดออกไปด้วย คนคนนี้นะคะ ถือครองความชั่วร้ายไว้เยอะมากนะคะ เป็นสนิมที่เกาะกินหัวใจเขา คุณจะรู้สึกดีที่คุณเปลี่ยนได้ไว คนนี้นะคะไม่ใช่จะใช้เวลาเปลี่ยนได้ง่ายในวันสองวันนะคะ บางคนใช้เวลาเป็นปีๆนานมากนะคะ หลายปีอาจจะทั้งชาติของเขาก็ได้ที่เขาจมอยู่ในความเศร้า แต่พอเจอคุณค่ะ เจอคุณไม่นานเขาก็เปลี่ยนเวล เปลี่ยนพลังงานไป สิ่งที่คุณได้คือความรู้สึกดีกับตัวคุณ กับสิ่งที่คุณเป็นนั่นเองค่ะ ใบสุดท้ายให้คุณนะคะ เป็นความก้าวหน้า การพัฒนาในสิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณศรัทธา มันทำให้คุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจริงๆนะคะ ใบสุดท้ายเป็นพลังงานก้าวหน้า คุณจะรู้สึกถึงระดับการพัฒนาจิตใจ ความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นไว ต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อน คุณถึงเข้าใจเขา คุณเคยเป็นมาก่อน แล้วคุณก็ยอมรับสิ่งที่เคยเป็นได้ ตอนนี้นะคะ หัวใจคุณเติบโต พลังงานของคุณเติบโต นี่คือที่สุดของความรู้สึกนะคะ ความนิ่ง ความสงบ ความเยือกเย็น เป็นพลังงานของผู้ที่จะสยบมารอย่างแท้จริงค่ะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ เจอแต่พลังงานดีๆ เป็นพลังงานที่เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ